กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมตินเอเจ Channel อีกแล้วนั่นเองภายในวันนี้เราก็จะมาดูเจ้าตัวรถของทีม Alpha Tauri นั่นเองครับผม ซึ่งก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้เพราะผมก็เพิ่งถ่ายหลังจากที่จบไปได้ไม่ถึง ห้า นาทีนะครับผม โดยการเปิดตัวของเขานั้นก็พูดการจะเปิดตัวก่อนเลยนะ คือเปิดตัวแตกต่างจากทีมแรกไปเยอะเลย แม้ว่าจะมาสั้นๆแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลยนะครับผม <laughs> คือคลิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นคลิปแนวอ่าคือคลิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นแนวกราฟิกนะครับผม เป็นกราฟิก สาม ดี ซึ่งก็ทำได้ดีมาก ผมชอบนะ มีทั้งตัวยูกิ ตัวแกสซี่ แล้วก็เป็นนางแบบนายแบบต่างๆที่มาทำเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นเสื้ออะไรพวกนี้นะครับผม โดยรวมสำหรับผมนะ เป็นรถที่ทำลายมาใหม่ ใหม่เลย มาใหม่เลย คือใช้สีเดิมเหมือนเดิมมาแหละฮะ แต่ว่าทำลายใหม่เยอะเลย มี เอช อาร์ ซี ข้างหลัง อะไรพวกนี้ทำไมนะครับผม รวมถึง Flexbox ก็น่าจะเป็นสปอนเซอร์ใหม่ หรือไม่ก็สปอนเซอร์เดิมที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โดยตัวรถเนี่ยก็ถือว่าทำอย่างที่บอกฮะทำลายใหม่ นี่ข้างหน้าทำใหม่ แตกต่างจากปีก่อนไปเยอะ แล้วก็ในเรื่องของด้านข้างอะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้สวยงามนะ มีรูปร่างรูปทรงคล้ายๆกับของอ่าทางตัวทีม Red Bull Racing หรือว่าทีมแม่นั่นเอง คือทำได้ค่อนข้างคล้ายคลึงกันมาก ไม่ว่าจะส่วนด้านข้าง ส่วนโน้ตตรงปีกหน้า แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็คล้ายๆกัน ส่วนในตรงท่อเข้าอ่าตัวท่ออากาศที่ใส่เข้าไปในตัว cooler นี่นี่ก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับทางทีม Aston Martin นะ คล้ายๆกันคือเป็นสี่เหลี่ยม เป็นปล่องสี่เหลี่ยมนะครับผม นี่ประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยผมไม่ผมไม่เจอรูป top อ่า top view ก็คือรูปที่มองจากด้านบนอ่ะ ผม คือเหมือนทาง Alpha Tauri ไม่ได้ลงมานะฮะ ก็เลยมองไม่ได้ว่ารูปร่างรูปทรงความเว้ามันเป็นยังไงนะครับผม อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ดี อาร์ เอส ทีมนี้เปิดตัวมาด้วย ดี อาร์ เอส เหมือนกันหลังจากที่ทางอ่า Aston Martin เปิดตัวไปปุ๊บก็เปิดตัวกันตามมายังกระทั่งแมคลาเรนก็หลังจากที่เห็น Aston Martin เปิดตัวปุ๊บแมคลาเรนก็เปิดตัวตามอีก อืม แล้ว Alpha Tauri ก็เปิดตัวตามอีก ไม่แน่นะครับ พรุ่งนี้สองทุ่มทีมวิลเลียมอาจจะเปิดตัวพร้อมกับ ดี อาร์ เอส ด้วยเหมือนกัน น่าจะเปิดตามๆกันหมดแล้วแหละ เพราะคงไม่กลัวอะไรกันแล้ว ส่วนอันนี้รถจริงไหมคำตอบ อ่า ก็ไม่แน่ อาจจะเป็นรถจริงหรืออาจจะเป็นรถโชว์ๆก่อนก็ได้นะครับผม เพราะว่า ดูจากทรงมัน aero มันก็ค่อนข้างครบนะ จะว่าไปมีสัญญา มีเสาสัญญาณ มีเอออะไรก็ค่อนข้างครบ อาจไม่แน่อาจจะเป็นรถจริงหรือไม่ก็ อาจจะยังเป็นตัว สาม ดี render อยู่นะครับผม อืม อันนี้ผมทางตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของปีกตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าของทีมแม่อีกนะครับผม ทีมแม่นี่ก็จะเป็นแค่สามชั้นใช่ไหม อันนี้เป็นสี่นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าสวยงามนะ อืม ผมว่าเปิดตัวได้ค่อนข้างสวยงามเลย เปิดตัวได้คุ้มค่ามาก คือคิดว่า เอ้ย คงต้องนั่งแช่รอเป็น สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เปล่า ไม่นะฮะ แป๊บเดียว ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับผม ไม่รวมกับเวลาที่รอนะ ก็คือแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีในการนำเสนอ ส่วนตัวรถนั้นถือว่าสวยเลย เป็นสีที่เรียบง่ายที่ก็ไม่ได้เรียบเท่ากับฮาร์สอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็ถือว่ามีลวดมีลาย ดูดีแบบเรียบง่ายเรียบหรู แต่ก็ดูโฉบเฉี่ยวนะ อืม ถือว่าเป็น ถือว่าทำได้ดีเลยในเรื่องของลายตัวรถนะครับผม แล้วก็เรื่องของโมเดลรถก็ถือว่าสวยนะครับผม เอาง่ายคือโมเดลแล้วก็คือมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่แค่เรื่องลายเนี่ยแหละ ถือว่าทำสวยทำดีนะครับผม การนำเสนอก็ไม่มีใครพูดเลยนะ คือในการนำเสนอนี่ไม่ไม่มีการพูดเลย ก็จะเป็นกราฟิกล้วนๆ กราฟิกเปิดตัวรถออกมานู่นนี่นั่น กราฟิกล้วนๆเลย ไม่มีเสียงพูด มีเสียงเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆ เสียงรถก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัดจบไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกัน เพราะมันไม่แทบไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็ค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับผม อืม เอาล่ะฮะ ก็คลิปนี้เป็นไงกันบ้างนะครับผมมาแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆนะครับผม ก็ถ้าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กันด้วยนะครับผม หรืออยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ส่วนพรุ่งนี้อย่าลืมฮะสองทุ่มทีมวิลเลียมนะครับผมเจอกันนะฮะสองทุ่มทีมวิลเลียมนะครับผมได้เจออเล็กซ์ อัลบอนกับลาติฟี่แล้วดูซิว่ารถเขาจะเป็นยังไงกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม Have a nice day บ๊ายบายฮะ